ผมไม่อยากออกไปไหน กลัวโควิด นอนอยู่บ้านดีกว่า
สำบายหลายเนาะ บ่มีเวียกบ่มีงาน ไอ้ขันเงิน กินแล้วก็นอน นอนแล้วก็กิน นอนดีๆสิ นอนดีๆสิ แม่มึงไปไหนล่ะ ฮะ แม่ไปไหน แม่ไปไหนวะ แม่ไปไหน นอนแล้ว นอน ไม่กวนแล้ว นอนสิ อันนี้คือแม่ของไอ้ขันเงิน อันนี้ถุงเงิน สบาย ไม่ไปละกลัวโควิดแหละหึหนูกลัวโควิดแหละ ถึงไม่ออกจากบ้านนะไม่ต้องออกแล้วนอนอยู่นี่นะ เข้าใจไหม ถ้ากลัวก็ไม่ต้องไปแล้วถุงทองไปไหนไอ้ถุงทองเนี่ยหึถุงทองไปไหนทำไมไม่ใส่แมทด้วยเนี่ยใส่แมทตรงเนี้ยตรงเนี้ยจะจามนะเว้ย เข้ากล่อง ยามของเว้นนอนพี่น้องครับ แต่ว่ายามมื้อแลงเพิ่นกะออกหาเที่ยว หาเที่ยวไม่ได้หยอกหน่อยนะหยอกหน่อยพอพอไม่หยอกหัวมึงดอก ดอกแก้วพี่น้อง ดอกแก้ว ดอกแก้ว อ่างามหลายยามคืนโอ้ยหอมเป็นตะนายพี่น้องเอ้ยครับอืมหอมตั้งแต่อำเภอหนองหานหอบหอดอำเภอตาคีนครสวรรค์พุ่น <laughs> หอมหลาย ดอกแก้วพอกันคลิปหน้ากันแล้วกันครับพี่น้องครับหยอกแมวเล่นซื้อดอกก็เลยจับโทรศัพท์แม่บ้านเพิ่นมาถ่ายลงช่องเพิ่นนะครับอ่าทำด้วยใจรัก Channel ไปแล้วพี่น้องครับอยู่ดีมีแห้สุขทุกคนครับความเจ็บจะสลายความไข้จะสมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกๆท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกๆคน จบอยู่ที่ดอกแก้วครับปิดกล้องอยู่ที่ดอกแก้ว